สวัสดีตอนสายๆของวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ค่ะทุกคน ตอนนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาที่ไหนเห็นไหมเห็นไหม พิกัดที่ปิ่นมานั้นให้ทุกคนมาตรงนี้ค่ะ อนุสาวรีย์ย่าจันย่ามุก ทุกคนเลี้ยวมาทางป่าข้อค่ะ ประมาณ 4 กิโลเมตร แล้วทุกคนจะเจอตรงนี้ค่ะ ยูเทิร์นตรงหน้ามัสยิดบ้านผักฉีด เลี้ยวซ้ายเข้าซอยยามูค่ะทุกคน ปากซอยมีเซเว่นนะ ทุกคนขับเข้ามาในซอยยามูอีกประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนจะเจออะไรรู้ไหม จะเจอร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะทุกคน บรรยากาศเงียบสงบ วิวทะเลบ้านๆ เรากินอาหารไป ชมวิวทะเลไป อะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าน้ำลงอ่ะ ทุกคนก็สามารถเดินลงไปชายหาดได้ค่ะ ทุกคนก็จะมองเห็นอ่าวสะปำแหลมหิน เกาะมะพร้าว รับรองว่าวิวสวยงามมาก แล้วก็เห็นว่ามันมีอาหารรสเด็ดๆอยู่ค่ะทุกคน เห็นว่ากันว่าเขาเปิดให้บริการทุกวันเลยนะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มทุกคน มันจะมีอาหารทะเล อาหารไทย อาหารฝรั่ง สเต็กเนื้อก็มีค่ะ สเต็กไก่สดๆจากอ่าวยามูเลยทุกคน ปิ่นก็ยังไม่เคยไปนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ปิ่นดุ่มๆๆมากันกับเพื่อน2คน ทุกคนดูขวามือดูขวามือ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นอ่าวแล้วใช่ไหม เห็นทะเลแล้วทุกคน เขาบอกว่าร้านอยู่ขวามือค่ะ ใช่ร้านนี้ไหม ใช่ร้านนี้ไหม ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่ไงยามู ยามู เห็นไหม Yamu Restaurant ค่ะทุกคน มาถึงง่ายมากเลยอะ เห็นไหม ไปค่ะ มาถึงก็เดินดุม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 เข้าไปเลย ครั้งแรกของปิ่นมาดูสดๆกันกับปิ่นเลยค่ะทุกคน ไปไปไปเดินเข้าไปกัน มาสำรวจร้านพร้อมกันค่ะทุกคน อุ้ยเห็นวิวทะเลแล้ว เห็นวิวทะเลแล้ว เห็นว่าร้านอะค่ะ อยู่ก่อนถึงท่าเทียบเรือยามู เดี๋ยวเราไปส่องกันดูไหมทุกคน จะเห็นท่าเทียบเรือยามูหรือเปล่า ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงจะ 11 โมงนะทุกคน มาถึงน้ำมันก็ขึ้นเลย เห็นไหม ถ้าสมมติว่าเรามาประมาณเที่ยงอะ น้ำจะลงไปถึงนู่นทุกคน เราสามารถเดินลงไปเล่นไกลมากเลยนะ แต่นี่คือน้ำนี่ชิดตรงนี้เลยค่ะทุกคน เราเดินเล่นไม่ได้ เดินเล่นไม่ได้ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นแบบอ่าวสปัมไหม แหลมหิน แล้วก็เกาะมะพร้าวอ่ะทุกคน ฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหม มันเห็นบันไดลงมาไหมทุกคน จริงๆแล้วอ่ะประมาณเที่ยงอ่ะ ถึงบ่ายสองอ่ะ น้ำมันจะลงไปถึงนู่นเลยทุกคน นู่นนู่นนู่นตรงเรือลำนู้นอยู่เลยอ่ะ เราเดินเล่นได้เลยนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ทุกคนดูบรรยากาศของร้านดิโอ้ยน่านั่งมากเลย อุ้ยสวยสวยสวยไหมทุกคนสวยไหมเนี่ยค่ะ เห็นไหมตรงเนี้ยน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยทุกคนเห็นไหม เราลงไปไม่ได้เลยได้แต่ส่องอย่างเดียวได้แต่ส่องอย่างเดียว ไหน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 เพื่อนปิ่นเลือกนั่งตรงไหน ได้แต่ดูบันไดทุกคนลงไม่ได้ ถ้าทุกคนอยากตามรอยปิ่นนะเลือกช่วงเวลาที่ต้องการได้เลยค่ะถ้าก่อนเที่ยงก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ <laughs> มองแต่บันไดเราลงไปไม่ได้เพราะน้ำมันขึ้นทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนมาทานอาหารเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะลงตุ๊ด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 ไปถึงนู่นค่ะทุกคนสามารถเดินเล่นเดินอะไรได้เลย แต่ร้านเขาเปิด 7 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มใช่ไหมถ้าทุกคนอยากมาดินเนอร์ค่ะแล้วก็ดูตะวันตกดินอะไรอย่างเงี้ยก็มาตอนเย็นบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบนึงอ่ะ อันนี้คือเมนูเขาค่ะเมนูเขามีสีหน้าทุกคนดูได้เลยนะคะนี่ ดูรายการอาหารดูราคาอาหารได้เลยก่อนที่จะตามปิ่นมาค่ะแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคน เพื่อนปิ่นสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วแหละปิ่นมาตะโกนกระซิบบอกว่าพอพออย่าสั่งอาหารเวลาหิวพอพอพอแค่นี้ก่อนเขาถึงหยุดค่ะทุกคน น้ำมาก่อนแล้วเดี๋ยวปิ่นก็ไปลุ้นเอานะว่าเขาสั่งอะไรบ้างจานแรกมาแล้วค่ะผัดผักบุ้งทุกคนจานเริ่มเทิมมาโอ้ยตายแล้วมากัน2คนแล้วอันนี้อย่างใหญ่อย่างเยอะทุกคนข้าวผัดสับปะรดซีฟู้ด มาเริ่มเทิมเลยมันกินกัน2คนนะทุกคนดู ทุกคนดูแกงตัวนี้ค่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วมันต้องแซ่บน่าดูอ่ะทุกคน ดูเครื่องแกงเขาน่าจะทำเองค่ะตายแล้ว3อย่างแล้วนะทุกคน3อย่างละแล้วอันนี้ค่ะของโปรดปิ่นไปที่ไหนปิ่นต้องสั่งค่ะน้ำพริกน้ำปลาปิ่นขาดไม่ได้เลยเวลากินข้าว โอเค3อย่างแล้วใช่ไหม3อย่างแล้วใช่ไหม ของปิ่นเป็นข้าวเปล่า ทวนดูอีกทีหนึ่ง3อย่างใช่ไหมหมดหรือยังเพื่อนปิ่นสั่งมาแค่นี้หรือเปล่าหรืออะไร เพราะเขาสั่งตอนที่ปิ่นไปเดินชมวิวอะทุกคนลุ้นๆเหมือนกับว่าอาหารมันจะมาอีกนะทุกคนนะแล้วทุกคนดูบรรยากาศที่ปิ่นนั่งกินข้าวก่อนเที่ยงค่ะตอนนี้ 11 โมง อีกเมนูมาแล้วทุกคนหอมหอมตัวเนี้ยหอมมากท่าทางจะอร่อยค่ะ ยังไม่หมดเพื่อนปิ่นบอกมีอีกหนึ่งอย่างโอ้โหตายแล้ว มากัน2คนนะคะทุกคนหรือว่าเพื่อนปิ่นเห็นว่าเรามากันกี่คนทุกคนดูนี่เอาแล้วเอาแล้วปิ่นจะรับมือกับอาหารมื้อนี้ยังไงทุกคนตายแล้วจานมันเบิ่มเริ่มเทิมนะมันไม่ใช่จานเล็กๆนะทุกคนทุกคนดูดิกินกัน2คนนะ ตายแล้วตายแล้วเราทำอะไรลงไปเนี่ยทุกคน แต่มันอร่อยทุกอย่างเลยนะทุกคน ปรากฏว่ายังไงรู้ไหม กินไม่หมดทุกคนกินไม่หมด ปิ่นไม่ไหวแล้ว เพื่อนก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ดูดิ เหลือทุกสิ่งอย่างเลย ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะทุกคน แต่เราไม่ไหวอ่ะ มันเยอะเกินไป แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรา ห่อกลับบ้านสิคะรออะไร เป็นครั้งแรกค่ะ ที่กินแล้วห่อกลับบ้านน่ะทุกคน โอเค เช็คบิลทุกคนดูดิ ดูรายการอาหารของคน2คนกินสิทุกคน เราทำอะไรลงไปเนี่ย ต้องหิ้วทั้ง2มือเลยค่ะ กลับบ้าน รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ 1,330 เอากลับไปกินที่บ้านได้อีก2มื้ออะค่ะทุกคน